สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะ ที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดมารับฟังกันได้เลยค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โดยภาพรวมเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะได้สัมผัสกับสิ่งเก่าๆเดิมๆ เช่นอาจจะได้ย้อนกลับไปทำงานเก่าหรือโปรเจกต์เก่าๆที่ท่านเคยทำมา หากตกงานว่างงานอยู่ก็มีโอกาสได้ทำงานสายงานเก่าๆ สิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาจะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้นะคะ มีข่าวดีด้านการเงิน มีโชคมีลาภ หากไม่ใช่เกี่ยวกับการเงินก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการงาน เพราะว่าดวงสำหรับแต่ละท่านนั้นจะแตกต่างกันออกไป เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่าน หรือพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย จะได้ไปสถานที่เก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยไป เคยอยู่อาศัย เคยไปเที่ยว แต่ว่าไม่ได้ไปมานานนะคะ และมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วย โดยเฉพาะการนัดหมายต่างๆ และที่สำคัญ ท่านจะต้อง ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดของท่านให้ดีๆ ขอย้ำว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนหัวร้อน ทำอะไรรวดเร็วเกินไปคิดเร็วทำเร็ว ฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นให้มากขึ้นนะคะ และการทำงานท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆ ให้มากกว่าเดิม ที่ผ่านมาท่านละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว ท่านจะต้องเพิ่มความรอบคอบเข้าไปอีก มีปัญหานะคะ แต่ท่านจะแก้ไขได้ เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบอกการเงินโชคลาภความรักให้ท่านได้รับทราบเป็นลำดับถัดไป การงานของท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยค่ะ จะได้รับผิดชอบงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ เป็นเดือนที่ท่านนั้นจะขายดียอดขายเพิ่มขึ้น สินค้าเก่าๆที่เคยได้รับความนิยมจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง หรือลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมา สำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆนะคะ รับงานแก้ไขปัญหาลูกค้าเก่าๆหรือว่างานเก่าๆที่ท่านเคยทำจะได้ จะทำให้ท่าน พูดง่ายๆท่านจะได้พบเจอกับลูกค้าเก่าๆหรือว่างานเก่าๆที่ท่านเคยทำมาจะกลับมา ท่านจะได้ทำงานที่ท่านเคยทำในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นลูกค้าเก่าๆกลับมาจ้างงาน หรือว่าในช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านนะคะ สินค้าที่เคยได้รับความนิยม หรือสินค้าบางอย่างจะได้รับความนิยมโดยที่ท่านคาดไม่ถึง บางท่านที่เป็นนักลงทุนช่วงนี้ท่านจะมีการตัดสินใจลงทุนเพิ่ม และเป็นเส้นทางการลงทุนแบบเดิมๆ ช่วงนี้ให้ท่าน ลงทุนแบบระยะสั้นๆนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนระยะยาว งานจะมีการปรับเปลี่ยนไม่นิ่ง จะมีงานปรับปรับฉับพลันเข้ามา จะได้ย้อนกลับไปทำโปรเจกต์เก่าๆ หรือว่ารื้อฟื้นโปรเจกต์เก่าๆที่ยังทำไม่แล้วเสร็จกลับมาทำใหม่ บางท่านนะคะที่ผ่านมามีปัญหาบางอย่างที่ท่านพยายามแก้ไขแต่ยังแก้ไขไม่ได้ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านนำกลับมาแก้ไขท่านจะแก้ไขได้นะคะ การงานถึงแม้ว่างานค่อนข้างที่จะยุ่งแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าท่านเอางานอยู่แน่นอนค่ะ หากมีคู่แข่งท่านก็จะโดดเด่นกว่าผลงานดีกว่า แต่จะต้องขอเรียนตามตรงนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลยังคงเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร บางอย่างต้องทำซ้ำกว่าจะสำเร็จ เช่นการติดต่อสื่อสารต่างๆ อาจจะเป็นการพูดคุยยื่นเอกสาร ถ้าจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น เพราะว่าบางอย่างจะไม่สำเร็จในครั้งแรกต้องคุยซ้ำ ที่สอง ทำซ้ำครั้งที่สองครั้งที่สามจึงจะประสบความสำเร็จ การยื่นเอกสารต่างๆ ระวังเอกสารมีปัญหาเอกสารโดนตีกลับเอกสารสูญหาย ต้องยื่นซ้ำ ขอให้ท่านระวังให้ดีๆนะคะ ฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้ให้มากๆ และระวังการนัดหมายต่างๆ จะมีการเลทเลื่อนล่าช้า โดยเฉพาะนัดหมายที่สำคัญมากๆ นัดหมายที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ข้อดีท่านจะมีโชคลาภและข่าวดี โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ นักลงทุนต่างๆ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยแต่ผลที่ได้นั้นค่อนข้างที่จะน่าพึงพอใจ คนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าลูกน้องบริวารบุตรหลานจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ หากมีลูกน้องบริวารลูกงานลูกน้องบริวารก็จะให้การช่วยเหลือเรื่องงานดี มีหุ้นส่วนหุ้นส่วนก็จะให้การช่วยเหลือเรื่องงานได้ดี แต่ว่าให้ระมัดระวังบางช่วงบางจังหวะนะคะ ระวังจะ มีปากเสียงหรือว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือบางครั้งเขาจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้างานมีปัญหา ฉะนั้นท่านจะต้อง ระมัดระวังและเข้มงวดกับลูกน้องบริวารหรือว่า กับหุ้นส่วนของท่านนิดนึง อย่าไว้ใจเขามากในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาเก่าๆเดิมๆจะกลับมา ให้ท่านได้แก้ไขแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะแก้ไขได้ แก้ไขกับปัญหาเก่งนะคะ อะไรที่ท่านคาดไม่ถึง มักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือน กันกุมภาพันธ์นี้ขออภัยนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินของท่านเข้ามาดี ถือว่ามีกินมีใช้ มีดวงได้สิ่งของที่ท่าน อยากได้และเป็นสิ่งของที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงสำหรับท่านเลยทีเดียวนะคะ มีโชคลาภด้านการเงินและหากกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมาในช่วงระยะเวลานี้ สิ่งที่ท่านตั้งใจทำในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านเริ่มได้เก็บเกี่ยวผลผลิต มีคนอุปถัมภ์เรื่องเงินเงินทองทอง ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย รับแก้ไขปัญหา อินฟู เป็นที่ปรึกษางานบริการต่างๆ ช่วงนี้เป็นเดือนที่ คือพูดได้ง่าย เป็นเดือนที่ งานจะทำเงินให้กับท่านได้ดีมาก นะคะ ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเรียกได้ว่าหายเหนื่อยชื่นใจเมื่อท่านเห็นตัวเลขในบัญชีค่ะ หากทำงานประจำเพียงอย่างเดียวไม่มีอาชีพเสริมใดๆเลยนะคะ การเงินของท่านถือว่าหมุนได้คล่อง มีเงินให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือ แต่อยากให้ท่านระมัดระวังเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นนิดนึง และถ้ามีใครก็ตามเข้ามาพูดคุยกับท่านเรื่องเงินเงินทองทองมาชักชวนท่านลงทุนหรือว่ามีคน มีคนให้ท่านออกหน้าแทนเรื่องเงินเงินทองทอง ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง อย่าเชื่อใจคนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน จะมีคนเข้ามาหาท่านค่อนข้างที่จะบ่อย และมาในหลากหลายรูปแบบด้วย ฉะนั้นท่านจะต้องระวังคนที่เข้ามา อย่าไว้ใจเขามาก หากมีการนัดหมายเรื่องเงินเงินทองทองระวังเขาจะผิดนัดเลื่อนนัด ไม่ยอมชำระเงินตามกำหนดเวลาส่งผลให้ท่านนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยออกแรงทวงถามมากกว่าปกติ ข้อดีก็คือว่าสุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินนั้นมา และโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้มาไม่ครบ ฉะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองอย่าใจดีจนเกินไป ด้านรายจ่ายช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถและการเดินทางจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ มี อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่อง อาจจะเป็นก๊อกน้ำฝักบัวนะคะ หรือท่อน้ำอยู่ๆก็มีปัญหา มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับตรงนี้เพิ่มเข้ามา ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านของท่านจะบางอย่างจะเพิ่มสูงขึ้น มีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น หมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้ แต่อยากแนะนำนะคะ ให้ท่านนั้นวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ ในช่วงระยะเวลานี้ อย่าได้ประมาทการใช้จ่ายเด็ดขาด เพราะว่ารายจ่าย ของท่านที่เกี่ยวพันกับงานก็จะมีเข้ามาเพิ่ม รายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าจะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อย แต่ข้อดีก็คือว่าบ้านจะให้โชคให้ลาภนะคะ บ้านทรัพย์บ้านอสังหาจะให้โชคให้ลาภ ถ้าจะได้ไปในที่ที่อยากไปจะได้พบเจอกับคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน และไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยนะ อาจจะมีการนัดหมายพบเจอ พูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าจะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน ใดๆท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักในช่วงนี้ ท่านใดที่ค้าขายสินค้าเกี่ยวกับเด็กจะขายดีเป็นพิเศษนะคะ และให้ท่านระวังคำพูด อย่าคะนองปาก อย่าพูดสนุกปาก อย่าพูดหากหงุดหงิดโมโห ให้คิดก่อนพูดทุกครั้ง ไม่ว่าท่านจะพูดคุยกับใครก็ตาม โดยเฉพาะกับคนที่บ้าน และกับคนที่ทำงานระมัดระวังจะทะเลาะกัน ด้วยเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึง คือพูดได้ง่ายบางเรื่องท่านไม่แต่ง แม้ท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะพูด แต่ว่าคนฟังเขาเอาจริงเอาจังกับคำพูดของท่าน ส่งผลให้ท่านนั้นเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเอง ฉะนั้น ท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการใช้คำพูดให้มากๆ อย่าพูดเร็วจนเกินไป และที่สำคัญอย่าใจร้อนในช่วงระยะเวลานี้ โอกาสสูงมากที่ท่านนั้นจะเดือดร้อนเพราะความใจร้อนของตัวของท่านเอง ด้านความรักคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้าหาจะมีคนใหม่ๆเข้ามาและจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ที่สำคัญจะมีคนที่อายุน้อยกว่าในช่วงระยะเวลานี้เข้ามาหรืออาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกับท่านแต่ดูหน้าเด็กกว่าเข้ามา หากท่านอยากจะมีเพื่อนพูดคุยคลายเหงา ยังไงก็ดูให้ดีๆนะคะ ระวังคนที่มีโลกหลายใบเข้ามา แต่บอกว่าไม่มีนะคะ มี อ่า ไม่มีใครนะคะ อยากจะพูดคุยกับท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น คำพูดเหล่านี้เชื่อใจไม่ได้เลยในช่วงนี้ ฉะนั้นท่านจะต้องดูให้ดีๆสำหรับคนที่เข้ามา สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ชีวิตคู่ไปเรื่อยๆไม่มีปัญหานะคะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง แต่จะเป็นเรื่องราว เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันบ่อยขึ้น แต่ว่าจงระวัง การทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ มีทะเลาะกันด้วยเห็นต่าง มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ นั่งรถไปดีๆอ่ะอีกคนจะไป วัด อีกคนจะไปน้ำตกประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะต้องระวังคำพูดนะ บางครั้งมันก็เหมือนกับตลกร้าย ไม่น่าจะ งอนกับงอนกันเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นท่านจะต้อง ระวังความคิดเห็น ระวังการเห็นต่าง สิ่งใดที่ไม่สมควรพูดก็ไม่ต้องพูดเวลาที่ท่านอยู่กับคนในครอบครัวนะคะ แล้วจะไม่มีปัญหา และขอย้ำว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อน จะทำอะไรก็ตาม นะคะ จะตัดสินใจอะไรก็ตามให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ให้มีสติและใจเย็นให้มากขึ้น คิดทบทวนให้ดีๆ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวดาวชาวราศีตุลทุกท่าน โชคดีมีความสุขคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข หากกำลังคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ